ทำ Marketing Research แล้วได้อะไร ครับต้องบอกกันเลยนะครับว่า Marketing Research เนี่ยเป็นเครื่องมือหลักอันนึงเลยของธุรกิจทั่วโลกที่ใช้ในการทำธุรกิจ และทำให้แบรนด์ไปไกลและอยู่ได้หลายสิบปี นะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า Marketing Research เนี่ยมันคือหัวใจหลักเลยในการทำให้เรารู้จักว่าลูกค้าเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้นแล้วจะไปทำอะไรต่อ หลายๆแบรนด์นะครับที่อาจจะไม่ได้ลงทุนเรื่องของการทำ Marketing Research ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายมาก เพราะว่าบางครั้งนะพึ่ง skill แค่บางคน เช่น พึ่ง skill sales พึ่ง skill เจ้าของที่อาจจะมีความรู้บางอย่าง ซึ่งก็ทำให้ธุรกิจมาถึงจุดหนึ่งได้ แต่หลาย ๆ ครั้งมันอาจจะไม่ได้นำให้เราไปสู่จุดต่อไป เพราะว่าเราไม่ได้สามารถกระจายความรู้เรื่องของ Marketing Research ได้ เราไม่รู้ลูกค้าต้องการอะไร ไม่รู้ว่าเขาอยากจะไปไหน หรือเขาอยากจะได้อะไร ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ธุรกิจไม่ได้ไปไหน คำถามคือแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่ามันมีอยู่หลักๆอยู่ไม่กี่วิธีหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ ให้ทีมภายในรู้ว่าต้องทำ research ยังไง ซึ่งอาจจะไม่ได้เท่ากับผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะครับ แต่ว่ารู้ระดับหนึ่งเพียงพอในการที่จะเข้าใจด้วยตัวเอง และกระจายความรู้เรื่องของการตลาดได้ ยกตัวอย่างเช่น สามารถเริ่มง่ายๆจากการที่เข้าไปถามลูกค้าว่าลูกค้าคือใคร แล้วไปดูโปรไฟล์ครับ เช่นแบบดูลูกค้า100คนล่าสุด ดูลูกค้าที่ซื้อเราประจำซื้อซ้ำนะครับ รู้ว่าเขาซื้อทำไมซื้อเพราะอะไรนะครับ ให้ทีมเซลล์ไปคุยหรือทางเจ้าของลงไปคุยเองก็เป็นเรื่องที่ดีมาก และเอาสิ่งนี้ครับมารวมกันแล้วกระจายข้อมูลได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับก็แนะนำว่าถ้ามันเชิงลึกมากๆ เชียร์ให้จ้างที่ปรึกษา หรือว่าจ้าง เรื่องของบริษัทวิจัยตลาด ซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามีอยู่หลายแบรนด์มากเลยครับที่ดูในเรื่องนี้ได้ แต่ประเด็นก็คืออาจจะต้องรู้ก่อนว่าเราทำ research ไปเพื่ออะไร ซึ่ง research เนี่ยครับหลักๆมันมีอยู่2แบบด้วยกัน 1 คือเชิงคุณภาพ 2 คือเชิงปริมาณนะครับ เชิงคุณภาพคือเอาไว้สำหรับเวลาเราอยากจะ research แล้วเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนะครับ หรือเราอยากจะเข้าใจเรื่องใหม่ๆ เช่น เรามีโจทย์ว่าอยากเพิ่มยอดขายจากลูกค้ากลุ่ม A อ่ะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ แต่เราไม่รู้เขาต้องการอะไร แบบนี้ครับ อันนี้โจทย์เนี้ยเป็นเชิงคุณภาพ เพราะว่าเราอยากจะถามคนหนึ่งให้ได้ข้อมูลใหม่ๆออกมา แต่อีกโจทย์อีกแบบนึงอย่างเช่น เรารู้แล้วว่าใครต้องการอะไร แต่เราไม่รู้ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ อันอย่างเงี้ยโจทย์จะเป็นโจทย์เรื่องของเชิงปริมาณ ก็คือการที่ถามแบบเช่นถาม100คน 200-300 คน เพื่อมาดูว่าเขาต้องการอะไรมีคำถามให้ติ๊กติ๊กติ๊กนะครับ ซึ่งไอ้ที่ผมเจอบ่อยนะครับ หลายๆคนอาจจะพลาดว่าเอาแบบสอบถามไปถามเลย แล้วมันก็เลยเป็นเชิงปริมาณ แล้วมันไม่ได้ข้อมูล ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าแบรนด์ไม่เคยทำ research มาก่อน หรือเพิ่งเริ่มทำโจทย์ส่วนใหญ่ที่ผมเจอ90%บวกๆเป็นเชิงคุณภาพแทบจะทั้งนั้น แล้วไอ้เชิงคุณภาพเนี่ยครับเป็นตัวที่ทำให้เราเข้าใจ ว่าอะไรเกิดขึ้นในตลาด ส่วนเชิงปริมาณเหมาะกับใครนะครับเหมาะกับแบรนด์ใหญ่ๆหลายๆแบรนด์ที่เขารู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรหรือคนที่เคยทำ research มาแล้วแล้วก็ตกตะกอนระดับหนึ่งแล้วแต่แค่อยากจะ make sure แล้วจะต้องลงทุนใหญ่เช่นสมมติจะลงทุนแบบโรงงานแบบ 10-20 ล้านการจ้าง research สักแบบ 500,000 มันก็เป็นเรื่องที่ make sense ใช่ไหมครับในการจะดูน้ำหนักดูเปอร์เซ็นต์พวกนี้ครับอันนี้ก็เป็นหลักๆนะครับของการทำ research ว่าทำแล้วได้อะไรแบบไหนนะครับซึ่ง2วิธีคิดเนี่ยครับก็แก้ปัญหาได้ด้วยอันหนึ่งถ้าอยากให้ทีมรู้เองนะครับก็แนะนำตัวของหนังสือนะครับ Marketing Research 101 นะครับปัจจุบันก็มี e-book นะครับก็มาเรียนรู้กันในทีมได้หรือว่ารวมถึงคอร์สออนไลน์ส่วนถ้าสมมุติว่าอยากจะปรึกษาเรื่องการวิจัยตลาดต่างๆนะครับก็มาปรึกษา WayMaker ได้เช่นกันนะครับว่าเราก็มีเรื่องของการดูเรื่องการวิจัยตลาดให้เช่นการจัดอบรมภายในหรือว่าให้คำปรึกษานะครับว่าเราจะวิจัยยังไงได้บ้างให้มันตรงจุดตรงกลุ่มแล้วก็สามารถสร้างผล Impact กับธุรกิจได้จริงทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับผมสนใจก็ติดต่อทาง WayMaker ได้เลยนะครับ